สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเพิ่มยอดไลค์อีโมจิคนไทยแท้มีตัวตนกันนะครับ ขั้นตอนแรกครับ ให้มาหน้า Google ของเราครับ search คำว่า kmm-th ได้เลยครับ พอ search เข้ามาแล้วนะครับ จะเจอ เว็บของเราอันแรกเลยนะครับ ให้คลิกเข้ามาเลยครับ พอคลิกเข้ามาแล้วนะครับ จะเจอหน้าตาเว็บไซต์ของเรานะครับ ให้ทุกคนเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ กดที่สมัครสมาชิกตรงนี้ได้เลยนะครับ พอกดเข้ามาแล้วนะครับ จะเจอช่อง 4 ช่องนะครับกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนนะครับ แล้วก็ติ๊กถูก 2 อันล่างนี้นะครับ แล้วก็กดสมัครได้เลยนะครับ หลังจากกดสมัครเสร็จแล้วนะคะ ให้ทุกคนลงชื่อเข้าใช้ได้เลยนะครับ ตอนนี้ผมได้เข้าหน้าเว็บไซต์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเพิ่มยอดไลค์อีโมจิคนไทยแท้มีตัวตนนะครับ อันดับแรกครับให้มาที่หมวดหมู่ครับ ให้เลื่อนลงมาตรงนี้นะครับ ถูกใจโพสต์รูปคนไทยแท้มีตัวตนนะครับ บริการแนะนำ เลื่อนลงมานะครับ บริการนะครับ ให้เลือกเป็นอีโมจินะครับ ให้เลือกเป็นอีโมจิที่ทุกคนต้องการได้เลยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมา ลองเป็นหัวใจแล้วกันนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมานะครับ อันนี้นะครับอย่าลืมอ่านคำแนะนำก่อนสั่งซื้อด้วยนะครับ ในส่วนของลิงก์นะครับ ให้ทุกคนเอาลิงก์โพสต์ที่ทุกคนต้องการจะเพิ่มอีโมจิได้เลยนะครับ วิธีการครับให้ไปหน้าเฟซของเรานะครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างเป็นเฟซนี้นะครับ ให้ทุกคนคลิกที่เวลาครับ คัดลอกลิงก์ด้านบนนี้ได้เลยนะครับ แล้วอย่าลืมเปิดเป็นสาธารณะด้วยนะครับ ให้เอาลิงก์มาใส่ตรงนี้ได้เลยนะครับ ปริมาณนะครับ ขั้นต่ำ50นะครับ สูงสุด 2,000 นะครับ เดี๋ยวผมจะลองสัก 50 นะครับ ค่าบริการจะอยู่ด้านล่างนี้เลยนะครับ กดสั่งซื้อได้เลยนะครับ พอกดสั่งซื้อแล้วนะครับ ระบบจะแจ้งว่าระบบได้ทำการสั่งซื้อของคุณเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมานะครับ ประวัติการสั่งซื้อนะครับ จะเป็นการสั่งซื้อที่เราซื้อไปเมื่อกี้นะครับ สถานะนะครับกำลังรอดำเนินการอยู่นะครับ ต่อมานะครับ ช่องทางการเติมเงินนะครับ จะมีหลายช่องทางนะครับ จะเป็น สแกน QR Code นะครับ True Money Wallet นะครับ อั่งเปา Wallet นะครับ บัตรเดบิตและบัตรเครดิตนะครับ แล้วก็จะเป็นเหรียญคริปโตนะครับ ต่อมานะครับ บริการของเราจะมีหลากหลายบริการนะครับ จะเป็น Facebook YouTube TikTok IG นะครับ แล้วก็อื่นๆอีกมากมายเลยนะครับ ลองเลื่อนดูกันได้เลยนะครับ ต่อมานะครับ แนะนำเพื่อนนะครับ ให้ทุกคนคัดลอกลิงก์นี้ส่งให้เพื่อนได้เลยนะครับ จะได้อัตราการค่าแนะนำ 5% เลยนะครับ ต่อมาครับ ติดต่อฝ่ายสนับสนุนนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ แอดไลน์ kmm-th ได้เลยนะครับ หรือใครจะคลิกลิงก์ด้านล่างนี้ก็ได้นะครับ จะมีแอดมินคอยตอบอยู่ตลอดนะครับ ต่อมาครับ ในตัวช่วยเหลือนะครับ ถ้าใครยอดไม่ขึ้นยอดขึ้นช้าหรือทำไม่เป็นนะครับ จะเป็นการทักหาแอดมินผ่านหน้าเว็บของเรานะครับ เดี๋ยวผมขอย้อนกลับไปดูนะครับ ว่าตอนนี้ไลค์เราขึ้นยังนะครับ ที่เราสั่งซื้อไป ตอนนี้ไลค์ของเราก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นคนไทยแท้มีตัวตนทั้งนั้นเลยนะครับ นี่ครับ ถ้าใครสนใจนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งเว็บไว้ใต้คลิปนี้นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ